สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเกรซี่และชื่อภาษาไทยเกษรา ฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับโรตารี ฉันอยู่เมืองไทยมา8 เดือนแล้วและฉันได้เรียนรู้หลายๆสิ่งที่พิเศษในเมืองไทย ครั้งแรกที่ฉันได้มากรุงเทพฉันรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้มาอยู่ในเมืองใหญ่ๆแบบนี้ อย่างไรก็ตามฉันรู้สึกผิดหวังอยู่บ้างที่ไม่ได้มีประสบการณ์เหมือนกับการที่ได้ไปอยู่ในชนบท แต่สำหรับการที่ได้มาแลกเปลี่ยนครั้งนี้ฉันได้พบว่า ถึงแม้ว่ากรุงเทพ จะดูเป็นเมืองใหญ่แต่ก็มีหลายๆสถานที่ที่ทำให้ฉันรู้สึก ว่าเป็นชุมชนเล็กๆที่ดูอบอุ่น ดังนั้น ฉันเชื่อว่าการที่ได้อยู่ที่นี่ ฉันจะได้ชื่นชม ทั้งความทันสมัย และประวัติศาสตร์ของเมืองไปพร้อมๆกัน สิ่งหนึ่ง ที่ฉันชอบในเมืองไทยคือ ศาสนาพุทธและวิถีชีวิตของผู้คน ทุกๆเช้า ที่ฉันเดินไปโรงเรียน ฉันเห็น สงฆ์ที่กำลังบิณฑบาต เพราะว่าโรงเรียนของฉันนั้นอยู่ติดกับวัด สิ่ง ที่แตกต่างอย่างมาจากสหรัฐอเมริกา คือการใส่ชุดนักเรียน ที่นี่เมื่อคุณเรียนมหาวิทยาลัยคุณต้องใส่เครื่องแบบนักศึกษาแต่ที่อเมริกาแล้วไม่มีเครื่องแบบ อีกเรื่องที่ แตกต่างระหว่างที่นี่และสหรัฐอเมริกาก็คือ ที่บ้านฉัน ไม่ชอบใส่ชุดนักเรียนเพราะทำให้ฉันร้อนมาก
ร้อนมาก
แต่ส่วนรูปที่นี้ เด็กๆจะอยู่กับพ่อแม่จนจบมหาวิทยาลัย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ฉันรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนที่เมืองไทย ฉันเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างจากบ้านฉัน และที่นี่ทำให้ฉันได้พบประสบการณ์ใหม่ๆมากมาย ขอบคุณค่ะ
Thank you.
ขอบคุณนะคะเกศ